ผุดเหรียญมีม Elizabeth Coin สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ Cryptotalk ครับ กับผม zacknowbody ครับผม เจอกันแบบนี้ครับ 8 โมงเช้าตามเวลาประเทศไทยครับผม รายงานจากเซาท์ออสเตรเลียครับ ขอต้อนรับทุกคนที่ตามข่าวสารเกี่ยวกับ cryptocurrency ครับ รวมถึงน้องใหม่ทุกคนด้วยนะ ที่เพิ่งเข้ามาในวงการนี้นะครับ ช่วงนี้ต้องบอกว่าต้องแสดงความเสียใจกับการจากไปของ Queen Elizabeth ที่ 2 นะครับ ก็ นะมันเป็นสัจธรรมนะฮะ คนเราเกิดมาก็ต้องตายเป็นธรรมดานะครับผม ก็เลยมีข่าวนี้ขึ้นมาฮะในวงการ cryptocurrency ครับผุดเหรียญมีม Elizabeth Coin ครับกว่า 2 โหลบน Binance Chain ครับหลังข่าวการจากไปของ Queen Elizabeth ที่ 2 ครับผม มาดูกันดีกว่านะว่าเขา โหไวกันจริงๆนะฮะนะคนเรานี่เนาะหลายคนนะได้ทราบกันแล้วนะว่ามีข่าวอันแสนเศร้านะฮะเมื่อมีการจากไปของ Queen Elizabeth ครับโดยการจากไปในครั้งนี้เนี่ยได้ส่งผลให้กับตลาดคริปโตครับเปิดตัวเหรียญมีมที่มีธีมของ Queen Elizabeth มากกว่า 2 โหลครับในไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับ ก็แล้วก็ดูเหมือนว่าเหรียญมีมของ Queen Elizabeth นะครับส่วนใหญ่แล้วเนี่ยล้วนแต่เปิดตัวบนเครือข่ายของ Binance Chain ด้วยนะว้าวและที่น่าสนใจยิ่งไปกว่านั้นก็คือ มีนักลงทุนจำนวนมากทีเดียวครับที่ให้ความสนใจโดยการซื้อขายเหรียญมีมเหล่านี้เป็นจำนวนมากครับผมโดยมี volume การเทรดของเหรียญมีมเหล่านี้มูลค่ามากถึง 50,000 ดอลลาร์ด้วยกันแล้วครับซึ่งทำให้นักลงทุนบางกลุ่มมองเห็นถึงโอกาสที่ดีในการเก็งกำไรครับโดยใช้วิธีกลยุทธ์เทรดแบบ Pump and Dumps นะครับอย่างไรก็ตามการลงทุนเทรดด้วยวิธีการแบบนี้ถือว่ามีความเสี่ยงสูงมากครับการเทรดเหรียญมีมของ Queen Elizabeth เรียกได้ว่าอาจจะเป็นการเทรดตามกระแสเท่านั้นนะครับเมื่อหมดกระแสแล้วเนี่ยราคาเหรียญอาจจะร่วงอย่างรุนแรงได้ดังนั้นนักเทรดควรระมัดระวังนะครับสุดท้ายนี้นะฮะการเทรดเหรียญที่ ใช้วิธีการ Pump and Dumps นะครับอาจนำพามาซึ่งการสูญเสียเป็นจำนวนมากครับนี่จึงไม่ใช่คำแนะนำการลงทุนนะฮะก็ศึกษาให้ดีก่อนลงทุนนะ ต้องบอกว่า เหรียญแบบกระแสแบบนี้น่ากลัวนะฮะมันอาจจะปั๊มจนราคาสูงมากแล้วก็ เททิ้งทุบทิ้งนะครับหลายคนอาจจะเจ๊งเลยก็ได้ ก็แต่มันก็เป็นกระแสจริงนะเรื่องของ Queen Elizabeth นะครับอย่างในออสเตรเลียเองนะฮะเดี๋ยว น่าคาดว่าปีหน้านะน่าจะมีการออกเหรียญนะครับที่เป็นรูปของ Queen Elizabeth ออกมาด้วยนะครับอันนี้ก็ต้องรอดูนะแต่ถ้าเกิดยังไงเดี๋ยวผมเอามาอัปเดตดีๆก็แล้วกันต้องรอดูปีหน้านะครับผม ก็ถือว่าเป็นข่าวเศร้าฮะแต่ก็มีการเคลื่อนไหวในวงการคริปโตนะครับผมก็หวังว่าข่าวนี้จะเป็นประโยชน์กับคุณนะครับยังไงช่วยกดไลค์กดแชร์ส่งต่อคลิปนี้ให้เพื่อนๆด้วยนะครับผมแล้วก็สามารถ support ช่องนี้เป็นทางการได้ครับให้คุณกดปุ่มจอยฮะ เป็น member เปย์แบบรายเดือนฮะแบบแฟน big fan super exclusive fan เลือกได้เลยนะครับแล้วก็อยากจะโอนเป็นเงินบาทก็ได้ที่ True Money Wallet แล้วก็ที่ KBank นะครับผม ส่วนใครอยากโอนเป็น USDT หรือว่า BUSD ก็เลื่อนไปใต้คลิป จะมี wallet address ให้ไว้แล้ว copy แล้วโอนได้เลยนะครับ คุณสามารถติดตามทุกคลิปทุกคอนเทนต์จากช่อง zacknowbody ได้ครับ ให้คุณกด Subscribe และกดกระดิ่งครับ กด 1 ครั้งพอ 1 ครั้งเท่านั้น ใครเคยกดแล้วอย่ากดซ้ำ ใครไม่เคยกดกดได้เลยนะครับ รับรองว่าไม่พลาดทุกคลิปอย่างแน่นอนครับ วันนี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่คราวหน้า สวัสดีครับ